เวลาเรากลับรถที่ถนนนะครับ บางทีเรามีเหตุจำเป็นต้องจอดนะครับ บางทีก็โดนล็อกล้อบ้าง โดนค่าปรับบ้าง เรามีวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผม นั่นก็คือสีของริมฟุตบาทนั่นเอง ถ้าเป็นเหลืองขาวแบบนี้นะครับ จอดได้ชั่วคราวนะครับผม อย่างเช่นการรับส่งผู้โดยสารนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นนะครับ สีอย่างนี้ก็อยู่แถวนี่ศาลารอรถนะครับ ป้ายรถเมล์อะไรพวกนี้ล่ะครับ และสีแบบนี้นะครับ เหลืองแดงนะครับ ห้ามจอดเลยล่ะครับ ซึ่งบางครั้งก็มีป้ายควบคู่ด้วยนะครับ อันนี้ห้ามจอดตลอดเวลาเลย หรือบางที่ก็มีกำหนดเวลานะครับ ว่าห้ามจอดกี่โมงถึงกี่โมง เพราะจุดที่เขาขีดแดงขาวแบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่เสี่ยงนะครับ จอดไม่ได้อาจจะเกิดอันตราย อย่างเช่นจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ออกจากทางแยกนั่นเอง ถ้าจอดก็อาจจะโดนชนได้นะครับ เขาจึงไม่ให้จอดนั่นเอง วิธีการสังเกตได้ง่ายนะครับ เวลาเราจะจอดรถนะครับ ตามถนนหนทางนะครับ นี่เหมือนฝั่งตรงข้ามผมนะครับ นี่ในซอยนะครับ ตรงจุดที่ไม่มีเส้นอ่าเหลืองแดงหรือขาวแดงนะครับ ก็สามารถจอดได้นะครับนี่แต่ถ้าเป็นเส้นทางหลักไม่ควรจอดนะครับ นอกจากกรณีฉุกเฉินนะครับผม เพราะเป็นเส้นทางที่รถใช้มากนะครับ สัญจร ถ้าจอดก็อาจจะทำให้รถติดขัดนั่นเอง และก็จอดไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการที่เราจะจอดนะครับ จอดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ อาจจะโดนล็อกล้อหรือโดนค่าปรับได้นะครับผม อย่าคิดว่าตำรวจไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด สามารถดูได้จากสน.ได้เลยนะครับ แล้วก็มาจับได้นะครับผม เนี่ยครับ อย่างจุดนี้ก็มีกล้องอยู่นะครับ ซี ซี ที วี นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะฮะก็สังเกตได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็ไปหาใน Google ได้นะครับ ว่าที่ไหนควรจอดและไม่ควรจอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย